สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับน้องถุงทองน้องกอหญ้าน้องกอหญ้าน้องถุงทองนะครับผม <laughs> ก็นี่วันนี้จะพามาดูครับก็เป็นโอ้ สุดรอเลยประเทศนี้ <laughs> ผ่านกล้องเลย นี่วันนี้ก็จะพามาดูน้องกอหญ้าก่อนครับน้องกอหญ้ากับแม่น้ำหวาน โอ้แม่ยุ้ย น้ำหวานอยู่นู่นเนาะ น้องกอหญ้าน้องกอหญ้ากับอ่าแม่ยุ้ยครับนี่ นี่ ไหนแม่ยุ้ยทักทายก่อนแม่ยุ้ย สวัสดีจ้าก็เลยสวัสดีจ้า นี่จุ๊บจุ๊บ นี่นี่กอหญ้าครับกับกับแม่ยุ้ยครับก็จะเป็นคลิปแรกๆเลยเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมในการ ถ่ายนะครับผมถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับก็พามาดูนะครับผมความน่ารักนะครับผม นี่ตามรายตามชื่อเลยนะครับผมอันนี้อ่าพี่กอหญ้าครับกับแม่ยุ้ยครับโอ้ถูกแล้ว <laughs> อ่าอันนี้น้องถุงทองครับนี่น้องถุงทองนะครับน้องถุงทองครับโอ้ตาแดงเลยถุงเพิ่งตื่น ถุงเพิ่งตื่นถุงตาแดงเลยอุ้ยนอนไม่อิ่มนอนไม่อิ่ม โอ้โห นี่ถุงทองถุงทองกำลังง่วง โอ้ตื่นหรือยังถุงนี่ ถุงตื่นหรือยังนี่ ถุงตื่นหรือยังเนาะถุงเนาะ สงสัยถุงยังไม่ตื่นแน่ๆเลยครับแม่ๆครับผม ไปแล้วนี่ถุงกับแม่นะครับผมนี่แม่ แม่อ่าแม่รวงทองครับน้องถุงทองกับแม่รวงทองนะครับผม แม่ ถุงเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ถุงนอนนะครับผม นู่นนู่น ทางนู้นนะครับทางนู้นก็จะเป็น พี่น้ำหวานครับ สมาชิกก็ยังไม่ครบนะครับผม นู่นนะครับผมพี่น้ำหวานนะครับ อ่า สมาชิกนะครับก็ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นเลยนะครับ เป็นคุณยายนะครับคุณยายแสนดีนะครับผม นู่นเลยอายุหกสิบสี่ปีนะครับผม นะ ก็จะเหลืออีกสมาชิกอีกนะครับผมคือ พี่วาสนานะครับว่าพี่วาสนาไปอาบน้ำกับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีพี่บุญมีนะครับพี่บุญมีเป็นช้างเพศผู้นะครับผมสมาชิกยังไม่ครบ นี่ก็เลยพามาดูก่อนมาถ่ายทำนะครับ ให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมนะครับเผื่อแม่ๆคิดถึงนะครับอันนี้ก็เป็นช่องใหม่เลยนะครับ เป็นช่องใหม่ของน้องๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ฝากแม่ๆนะครับในการกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้น้องๆด้วยนะครับเพื่อเป็น <laughs> ยังไงนะนี่ว่า <laughs> ยังรอยังรอยังรอ <laughs> สุดยอดเลย นี่มาแล้ว อ่าพี่ปอดนะครับผมพี่ปอดอาจารย์ปอดนะครับผม พี่ปอดก็จะอ่าเลี้ยงยายคุณยายแสนดีนะครับผม ก็จะพามาดู โอ้พี่ พี่วาดยังไม่มาเลยนะครับผม ไหนก็ย่า ย่ามาทักทายแม่แม่ก่อนเลย มาทักทายแม่แม่ก่อนมามา มานี่มามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไหนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า จ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บโอ้ ไหนจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้า จ้าก่อนจ้าสวย เออ <laughs> จ้าแบบไหนนี่ พี่กอหญ้านี่ พี่กอหญ้าหาของกินแล้วพี่กอหญ้า นู่นนะครับผม พี่กอหญ้าไปแล้วพี่กอหญ้า นี่นะนะก็ฝากแม่ๆนะครับ ฝากแม่ๆติดตามช่องใหม่นะครับของน้องๆด้วยนะครับผม น้องกอหญ้าน้องถุงทองนะครับผมนะครับทั้งสองเชือกแล้วก็แม่ๆนะพี่ๆนะครับ ยายๆนะครับผมดูถุง ถุงกิน ถุงดื่มดื่มนมหรือเปล่าตื่นมาก็หิวเลยถุง นู่นนะถุงนะครับผม เออ ไปแล้วไปหลบแม่แล้ว นี่สมาชิกนะครับเดี๋ยวพาไปดูพี่น้ำหวานหน่อยนะครับแม่แม่ พาไปดูพี่น้ำหวานหน่อยนะครับผม นี่ น้ำหวานน้ำหวาน อันนี้น้ำหวาน เดี๋ยว พี่ใหญ่พี่ใหญ่นะครับ ก็น่าจะพี่พี่ใหญ่เลยนะครับผม นะครับพี่ใหญ่ของน้องๆเลย นะครับอ่าพี่วาสนาแล้วก็พี่น้ำหวานนะครับส่วนน้องอ่าพี่น้ำหวานจะเป็นพี่แล้วก็แล้วก็สุดท้ายเลยอ่าอายุเยอะสุดในปางคุณยายแสนดีนะครับหกสิบสามปีนะครับผม ให้พี่น้ำหวานไหนน้ำหวานสวัสดีจ้ากันเร็ว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีจ้าสวย จ้าเร็ว จ้ากันเลยจ้าสวย จ้าสวยเร็ว จ้าไหนสวัสดีจ้ากันเร็วสวัสดีจ้า เออพี่น้ำหวานนี่ไม่คุ้นนะครับไม่เคยเจอกันนะครับผมนะครับ นี่นะครับไม่เคยเจอกัน กับมือกล้องนะครับผม <laughs> นครดุกก็อ่ามาถ่ายนะครับผมถ่ายวิดีโอน้องๆนะครับผม นี่แล้วก็ต่อไปก็อาจจะเป็นพี่ๆพ่อควานแม่ควานเป็นคนถ่ายนะครับอาจจะเป็นอ่าควานตีนะครับผมนะครับผมนะควานตีนะครับผมอ่าอาจจะเป็นน้องต้นอ้อยนะครับผมหรือว่า ท่านอื่นๆนะครับผมในการทำถ่ายทำคลิปนะครับผม พาแม่ๆมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากร่มรื่นครับผม ร่มรื่นมากนะครับ นู่นนะครับผม คุณยายแสนดีนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวจะพา มาดูยายแสนดีหน่อยนะครับผม คุณยายแสนดีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาคุณยายอันนี้เดี๋ยวพาคุณยายแสนดีมาปิดคลิปเลย นี่คุณยายแสนดีก็จะมองเห็นข้างเดียวนะครับแม่แม่ คุณยายแสนดีจะอ่ามองเห็นข้างเดียวนะครับจะตาเสียหนึ่งข้างนะครับผม เอา เอา เออ <laughs> คุณยายแสนดีฟังอยู่ ฟังอยู่นะครับแต่ยังไม่เคยเจอกันนะครับผมควานอ่าควานดุกไม่ใช่ควานนะครับ แต่คุณยายก็ฟังนะครับผมไหนคุณยายหวัดดีทักทายหน่อยเร็วคุณยายหวัดดีเป็นหรือเปล่าน่าจะไม่เป็น <laughs> เพราะว่าคุณยายก็อายุเยอะแล้วนะครับก็อยู่ดูแลหลานๆนะครับผม นี่คุณยายก็จะเดินได้รอบ รอบเลยนะครับผมนี่รอรับนักท่องเที่ยว ไม่ได้อยู่ในคอกนะครับผมไม่ได้ล่ามไว้นะครับนี่ จะอยู่แบบนี้เลยนะครับผมร้อนอยากเข้าร่มไหนก็เข้าได้นะครับอยากไปที่ไหนก็ไปได้อิสระครับผม นี่นู่นส่วน เจ้าเด็กดื้อก็จะ อยู่ในคอกนะครับผมถ้าให้ออกมาแบบนี้ไม่ได้ครับผมชุลมุนวุ่นวายทั้งวันนะครับผม ไม่เป็นอันทำงานทำการเลยนะครับผม เนอะ ส่วนสาวๆส่วนเด็กๆนะครับผมวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะอยู่ในคอกนะครับ <laughs> ปล่อยมาแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ยิ่งกันจ้าละวันไม่ได้หลับได้นอนมาเลยนะครับผม นี่ก็นี่จะพามาปิดคลิปพาคุณยายมาปิดคลิปหน่อยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวคลิปแรกเลยนะครับก็ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมอ่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปน่ารักน่ารักใหม่ๆนะครับของน้องๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องถุงทองน้องกอหญ้าด้วยนะครับในช่องใหม่ของน้องๆนะครับผม ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม